ละพอแต่เปิดผ้าม่านกั้ง ผ้าม่านกั้ง อ้ายฝรั่งก็ซื้อของขวัญให้ เลิกงานกลับมาบ้าน ได้ของขวัญมาอีกหนึ่งชิ้น ไมโครโฟนค่ะ ไมโครโฟน แต่ ไมโครโฟนเห็นบ่ เห็นว่าข้อยมักร้องเพลงหลาย มักร้องเพลงซื้อไมค์ข้อย สวยไหมคะ ราคาเป็นร้อย หนักหนัก ส่ำนี้มันก็หนักแรง รู้สึกว่าเราจะมีทุกไมค์ ไมค์ทองคำก็มี ไมค์อันนี้ก็มี แล้ว สั่งมาอีกหนึ่งตัว หัวแต่สั่ง ข้อยว่า อันนี้มันเป็น เป็นไมค์ ยู เอส บี นะ ใส่กับคอมพิวเตอร์ ใส่กับคอมพิวเตอร์ แต่ว่าเสียงก็ดีอยู่ดอก เสียงชัดแจ๋ว ดังตุ้มๆ เพิ่นว่าเจ้าบ่เหลือโตนข้อยบ่ เพิ่นว่า ข้อย ซื้อเบิดเงินหลายเด้ ซื้ออันนี้แล้วบ่พอก็ซื้ออีกโตใหม่ ซื้ออีกชุด มาอีกชุดหนึ่งก็เป็นไมค์ แต่ว่ามันเป็นไมค์แบบ มีทั้งไมค์แล้วก็มีอัน เครื่องเล่นต่างๆอะนะ เป็นดีเจ เป็นหยังไป เล่นเป็นดีเจได้นำ ก็บ่แพงดอกตัวนั้น หัวแต่สั่งเมื่อกี้นี่ ข้อยว่าตัวนี้มัน สำหรับเว้า สำหรับหยังมันม่วน เสียงมันดังดี แต่ว่าร้องเพลงน่ะมัน มันบ่เข้ากับคอมพิวเตอร์ข้อย ก็เลยไปซื้อ ซื้อโปรแกรม ซื้อกล่องอันนั้นน่ะ เอิ้นกล่องหยัง กล่องที่มันเล่นได้หลายหลายอย่าง เล่นร้องเพลง เล่นเป็นดีเจ เล่นนั่นเล่นนี่ แล้วก็มา ปรับใส่กันเอา มาเชื่อมต่อใส่กันให้มันเป็นไลฟ์วิดีโอได้ ให้มันเล่น <laughs> ร้องเพลงได้ ให้มันได้ทุกอย่าง แต่ว่าสายไมค์นี่มันต้อง ต้องซื้อใหม่ ไมค์ตัวนี้มันใช้กับคอมพิวเตอร์เนาะ แต่ว่าถ้าเกิด เอ่อ มีอัน กล่อง กล่องอีหยังเขาเอิ้น กล่องอีหยังก็ข้อยก็ลืม กล่องอะไรสักอย่างนี่แหละข้อยก็ลืม กล่องรับสัญญาณใส่กันเชื่อมใส่กันหลายๆ ให้มันเชื่อมใส่ไมค์เชื่อมใส่โทรศัพท์ได้สองตัว เราก็สามารถ on air ได้เลยนะ ทั้ง on air แล้วก็เชื่อมใส่คอมพิวเตอร์ได้นำ เขาเอิ้นเครื่องอีหยังข้อยก็ลืม ค่อยเป็นค่อยไปค่ะ ค่อยหัดเล่น เดี๋ยวก็เก่ง เดี๋ยวก็เป็นเอง แต่ว่าไมโครโฟนซื้อมาแล้วสามตัวแล้ว หนึ่งตัว สองตัว ตัวเก่า สามตัว ไมค์ลอย สี่ตัว ห้าตัว สั่งมาอีกตัวหนึ่ง <laughs> ห้าตัว โพดแล้วบ่ทันได้ไปไสอยู่ ยอดไลค์ยอดแชร์ยอดหยังก็บ่มี ข้อยละลงทุนลงทุน เหลือโตนข้อยแหน่เด้อ พากันกดไลค์กดแชร์ให้ข้อยแหน่ เห็นว่าก็ได้ข้อยละลงทุนคัก <laughs> ข้อยบอกสามีข้อยว่า เราก็เอานี้ส่งกลับคืนเขาไปบ่ ที่เราซื้อมานี่ นี่ราคาเป็นร้อย คิดเป็นเงินไทยก็บักสี่พัน สี่พัน สี่พันบาทนี่ล่ะ ว่าเสียงดีดี เสียงดี เฮ้ย เพิ่นเลยว่า ไม่ต้องส่งหรอก เก็บไว้ เก็บใส่กล่องไว้ถ้าไม่ใช้ ถ้าใช้ได้ก็ใช้ ใช้บ่ได้ก็เก็บใส่กล่องไว้ มันก็เอาไปใช้อยู่ประเทศไทยเพิ่นว่า <laughs> ฉันไม่อยากส่งคืนเพิ่นว่า ซื้อมาแล้วฉันไม่อยากส่งคืน ไม่อยากส่งคืนก็เก็บไว้ ใส่กับคอมพิวเตอร์เอา อ่า เนาะ อวด อวดของขวัญน่ะนะ ของขวัญ ว่าพี่ฝรั่งซื้อให้ ข้อยเลิกงานกลับมา ข้อยก็มาพ้อ ไปทำงานผู้เดียว เราอยู่บ้าน เราอยู่บ้านเราก็หาแต่ซื้อของออนไลน์ ซื้อนั่นซื้อนี่ เห็นบ่ ไม่เป็นไรหรอก ความสุขของเรา ความสุขของข้อย เราก็ซื้อมาให้ข้อย เงินข้อยก็ซื้อมาให้ข้อยนี่แหละ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ นี่คือการอวด อวดอ้างสรรพคุณ ไมโครโฟนนี่มันอย่างดีเลย ยู เอส บี นะ นี่สิเอารุ่นใดมีเบิด เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย